ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ Dream Sound ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีลูกค้าด้วยนะครับ วันนี้จะมากับทำการ สาธิตวิธีการ setup แล้วก็ใช้งานบอร์ดเจ้า Kingkong สองห้าหก เอ นะครับ จาก Dream Sound นะครับนะฮะ ลักษณะหน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนะครับ ปุ่มต่างๆนะครับใน หน้าจอนะครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆในสไลด์นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาทำการ สอน เซต แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ตัว beam นะครับเซต แอล อี ดี แล้วก็ beam นะครับ ทั่วไปว่า เจ้าบอร์ดตัวนี้เนี่ยทำงานกันยังไงนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมแนะนำนะครับ แนะนำปุ่ม เป็น ทั้งหมด ให้ดูนะครับ Playback นะครับ Playback มีอยู่ทั้งหมดอยู่ ห้า หน้านะครับผม หน้าหนึ่งเนี่ยนะฮะก็จะมีอยู่ทั้งหมดเอ่อ สิบหก นะครับ หน้าหนึ่งมีอยู่ทั้งหมด สิบหก หน้านะครับ หน้า สอง ก็มีอยู่ทั้งหมด สิบหก หน้าเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดมี ห้า หน้าก็รวมกันแล้วก็ประมาณ แปดสิบ Playback นะฮะ นะครับ ส่วน Fixture เนี่ยนะฮะก็คือมีอยู่ทั้งหมด สิบหก Fixture นะครับที่สามารถ patch อุปกรณ์ลงไปนะครับ ภายในหนึ่ง fixture เนี่ยนะฮะหนึ่ง หนึ่งสไลด์เนี่ยนะฮะหนึ่ง หนึ่งตัวนะฮะก็มี สอง หน้านะครับ สิบหก สิบ สิบหก หนึ่งถึงสิบหก นะฮะแล้วถ้ากดปุ่มนี้ก็เป็น สิบเจ็ด ถึง เอ่อสามสิบสอง นะฮะตัวนี้นะครับนะฮะ นะครับแต่ส่วนมากก็น่าจะใช้ หนึ่งถึงสิบหก นะครับ ตัวนี้เรียกว่าปุ่ม jog นะฮะปุ่ม jog หมุนนะฮะมีทั้ง A แล้วก็ B นะครับ นอกนั้นก็เป็นปุ่มธรรมดาฟังก์ชันมันนะฮะมี Set up Back out นะฮะ Record Delete Time นะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายว่า ใช้งานยังไงนะครับเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นก็ทำการเปิด เปิดบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะฮะต่ออุปกรณ์ที่ใช้กับ DMX Pi แอล อี ดี นะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการ patch นะ patch แอล อี ดี นะครับเพื่อเพื่อให้มันใช้งานนะครับ สมมุติว่าผมมี แอล อี ดี อยู่ หนึ่ง โคมนะครับหนึ่งโคมนะครับ ซึ่งเรารู้แล้วว่า แอล อี ดี หนึ่ง โคมเนี่ยมันมันจะกิน Channel ไปอยู่ แปด Channel นะครับ ผมก็เขียนไว้เลย นะครับ ผมเขียนไว้แล้วนะครับ มีทั้งหมด แปด Channel นะครับ นะครับ ไอ ดี ของ ที ดี เค นะครับตัวนี้นะครับ ทีนี้ผมก็ต้องทำการล้างบอร์ดก่อนนะครับ ก่อนใช้งานนะครับ ผมทำการล้างบอร์ดได้เข้าไปที่คำว่า Setup นะครับ Setup นะฮะแล้วก็ ไปหน้าจอนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ไปที่คำว่า Wipe นะฮะ Wipe นะครับ Wipe ก็คือการ ล้างบอร์ดนะครับ ทีนี้ก็ Wipe All ไปเลยนะครับ มันจะมี Wipe All กับ Wipe Playback เรา Wipe All ที่ A นะครับ มันก็ถามว่า Enter นะครับ เป็นการล้างบอร์ดนะครับ ทุกอย่างในนี้ก็จะหายไปหมดเลยนะครับนะครับ ทีนี้เราก็ทำการ setup เจ้าตัว Pi แอล อี ดี ก่อนนะครับนะครับ ก็เข้าไปคำที่ว่า Setup นะครับ พอไฟติดแล้ว หน้าจอติดแล้วนะครับ หน้าจอติดแล้วนะครับ ก็เข้าไปคำว่า Fixture นะครับ Fixture Patch Fixture นะครับ A นะครับ ด้านบนนะครับ เอ่อ มันก็จะถามนะครับว่า แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ ใช้งานทั้งหมดกี่ Channel นะครับ กี่ Channel ผมใช้งานทั้งหมด แปด นะครับ ผมก็หมุน jog B นะครับ เห็นไหมฮะ B นะครับ นะครับ มาที่ แปด Channel นะครับ อ่า นี่นะครับ แปด Channel นะครับ พอได้ Channel ของมันแล้วนะครับ เรา เราก็เอาไปลงนะครับ ตรงคำว่า Fixture นะครับ อ่า ลงได้อยู่ทั้งหมด สิบหก Fixture แต่ว่าเราต้องเอาเรียงตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นต้นไปข้ามไม่ได้เหมือน เหมือน เหมือนรุ่นใหญ่นะครับ สองห้าหก เอ้ย หนึ่งศูนย์สองสี่ นะครับ รุ่นใหญ่นะครับ ทีนี้ผมก็ลงตัวแรกนะครับ แอล อี ดี โคมแรกนะครับ ลงไว้ที่นี่นะครับ หนึ่ง นะครับ พอลงเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ หน้าจอมันก็จะถามว่า เอ่อ ภายใน แปด Channel เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ภายใน แปด Channel มีอะไรบ้าง ผมก็กำหนดเลยนะครับ หนึ่ง เป็น Dimmer นะครับ ผมก็หมุนตัว jog A นะครับ ตัวหนึ่งนะฮะ นะฮะ เป็น Dimmer นะครับ เดี๋ยวผมโฟกัส อ่า หน้าจอก่อนนะครับ อ่า นี่นะครับ หมุนไป Dimmer นะครับ ปุ่มที่สองนะครับ ก็เป็น Channel Strobe นะครับ ก็คือ Shutter นะครับ ผมก็หมุนไป Shutter นะครับ สาม สี่ เป็นโปรแกรมแล้วก็ความเร็วผม ผมไม่เขียนก็ได้นะครับ ผ่านไปนะครับ แต่ห้าเนี่ยนะฮะ Channel ห้า เป็นสีแดงนะครับ ผมก็หมุนไปที่คำว่า Red นะฮะ Red Red นะครับ น่าจะปุ่มหก สีนี้เขียวนะครับ Green นะครับ คำว่า Green อ่า ใช่ครับ ปุ่มเจ็ด เราต้องเลื่อน cursor ที่ B นะครับ ให้ ให้ cursor เป็นคุมนะครับ แล้วก็หมุนไปที่ เอ่อ เจ็ดนะครับ เจ็ด เป็น blue นะครับ แล้วก็แปด เป็น white นะฮะ นะครับ แปด เป็น white อ่า โอเค เสร็จแล้ว enter ครับผม enter นะครับ นะฮะ ปุ่มมันก็จะหายไปนะครับ เอ่อ ถามว่าถ้าสมมุติว่าผมมีภายดีอยู่ทั้งหมด สี่โคมนะครับ เวลาเรา เราเลือกตอนเมื่อกี้เรากำหนดให้เป็น แปด Channel เนี่ย เรา เรากดอย่างนี้ได้เลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยฮะ สี่โคมพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ จะได้เขียน library ให้มันตรงกันหมดเลยนะครับ ต่อไปผมก็จะมา patch ตัว beam นะครับ patch ตัว beam นะครับ ทำยังไงนะครับ เอ่อ patch ตัว beam ก็เข้าไปคำว่า Setup เหมือนเดิมนะครับ นะครับ Setup เหมือนเดิมนะครับ ไปคำว่า Patch Fixture นะครับนะครับ ทีนี้ beam ของผมนี่นะครับ เป็น beam วาย อาร์ นะครับ หนึ่งสามสอง นะครับ วาย อาร์ หนึ่งสามสอง มีอยู่ทั้งหมด สิบสี่ Channel นะครับ ผมก็เขียนไว้แล้วนะครับ สิบสี่ Channel นะครับ สิบสี่ Channel ผมก็ต้องกำหนดให้มันนะครับทำงาน สิบสี่ Channel นะครับ นี่นะครับ นะครับ สิบสี่ Channel นะครับ ก็ต้องเอามาลงที่ปุ่มหนึ่งใช้ไป แปด แล้วนะครับ ตัวนี้ต้องเอามาลงที่ปุ่มสองนะครับผม สิบสี่ Channel นะครับ ใช้ไปเอาลงที่ปุ่มสองนะครับ พอ สิบสี่ Channel เสร็จเนี่ยนะฮะผม มันก็ถามเหมือนกับ แอล อี ดี นะครับว่าว่าคุณจะเขียนอะไรลงไปให้ beam บ้างนะครับ เบื้องต้นผมจะเขียนอยู่ทั้งหมดประมาณ ห้า อย่างนะครับ ก็คือ หนึ่ง pan นะครับ ผม หนึ่ง pan นะครับ หาคำว่า pan นะครับ สอง tilt นะครับ สอง tilt นะครับ หมุนหมุนไปนะครับ tilt tilt นะครับ เอ่อสาม สามเป็น เอ้ย เดี๋ยวนะฮะ ต้องเป็น ต้องเป็น cursor นะครับสำคัญนะครับ แล้วก็สามเป็น tilt tilt pan pan F นะครับ ก็เหมือนเหมือน pan ละเอียดนะครับ แล้วก็สี่ก็เป็นทิวละเอียดนะครับ อ่า นะครับผม เลื่อนลงมานะครับ ทีนี้สำคัญเราต้องหาคำว่า dimmer ครับ ให้เจอนะครับ dimmer อยู่ หก แล้วก็ชัตเตอร์อยู่ เจ็ด นะครับ ผมก็เข้าไป หก นะครับ หก อยู่ข้างบนนะครับ หก อยู่ด้านบน อ่า เป็น เป็น dimmer นะครับ เจ็ด ก็เป็น เจ็ด เป็น อ่า เจ็ด เจ็ด ตัวนี้นะครับ เจ็ด เจ็ด เป็นชัตเตอร์นะครับ อ่า แปด แปด ที่จริง แปด เป็น global นะครับ ไม่เขียนก็ได้นะครับ แล้วก็เรามาเขียน เก้า อีกทีนึงครับ เก้า ลงมานะครับ เก้า เป็น เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เก้า ข้างบนนะครับ เป็น color นะครับ นะครับ แล้วก็ enter นะครับ สุดท้ายนะครับ enter นะครับ นะครับ แต่วิธีการสำคัญนะครับ คือการเซต อ่า address ของมันนะครับ ว่า ว่าจะเซตยังไงนะครับ จำได้ไหมครับ เมื่อกี้ผมบอกว่า แอล อี ดี หนึ่ง ดวงกินไป แปด channel ใช่ไหมครับ ดวงที่สองเนี่ย มันจะต้องมาเริ่มต้นที่ เก้า นะครับ channel ที่ เก้า นะครับ เพราะว่าถ้าเราจดนะครับ เราจดไว้นะครับ นะครับ ช่วงเช้าผม ผมไลฟ์สดนะครับ เอ่อ สมมุติว่าผมจดไว้นะครับ ดวงปุ่มที่หนึ่งนะครับ ปุ่มที่หนึ่งนะครับ คือตรงนี้นะครับผม กิน แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี แอล อี ดี แอล อี ดี ไปทั้งหมด แปด Channel นะครับ ซี เอช นะครับ ซี เอช นะครับ เอ่อ ทีนี้มันก็ต้องใช้ไป หนึ่งถึงแปด นะครับ นี่นะฮะ นะครับ พอปุ่มที่สองเนี่ยครับ มันเป็น beam นะครับ beam นะครับ beam มันกินอยู่ทั้งหมด สิบสี่ channel ใช่ไหมครับ ตัวนี้ ซี เอช เอ่อ มันก็ต้องเริ่มทำงานที่ เก้า ใช่ไหมครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นับไปนะครับ บวกเครื่องคิดเลขไปนะครับ บวกเครื่องคิดเลขไป เก้า บวกไป สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสาม นะครับ เห็นไหมฮะ ก็คือไอตัวนี้อ่ะมันต้องเริ่มต้นที่ ยี่สิบสาม นะครับ เพราะว่าอันนี้กินไป เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง ครับ สิบสี่ channel นะครับ นะฮะ นะครับ นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ พอเข้าใจนะครับไอ้ตัวนี้นะครับ ผมที่จริงต้องเอามาเรียงกันดีๆนะครับ เมื่อเราทำการเซตเรียบร้อยหมดแล้วทีนี้เราจะเรียกใช้งานมันยังไงนะครับ กดเคลียร์ออกนะครับ กดเคลียร์ออกให้ไฟ setup ออกปิดนะครับ Fixture ครับ เรียกตัวมันมานะครับ สมมุติผมจะเรียก แอล อี ดี นะครับ เมื่อกี้ผมแพดไว้ตรงนี้นะครับ แอล อี ดี มีอยู่ทั้งหมด แปด Channel นะครับ เห็นไหมฮะ ก็เลื่อนสไลด์ดู หนึ่ง สไลด์ สอง ห้า เป็นแดงนะครับ เห็นไหมครับ ห้า แดง หก เขียวนะครับ เจ็ด น้ำเงิน แปด ขาวนะครับ สอง strobe นี่เห็นไหมครับ ทำงานได้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าเลือก beam นะครับ ก็ปิดตัวนี้นะครับ ไปเลือก สอง beam นะครับ beam ลองหมุน Channel หนึ่งนะครับ pan ดูนะครับ pan ดู หมุนไหม นี่เห็นไหมครับ นะครับ เอ่อ เปิดหลอดมันอยู่ เจ็ด แปด เออ หก เจ็ด นะฮะ หก เจ็ด หก เจ็ด ผมก็เปิดหลอดไปนะครับ หก เจ็ด ผมก็ดันสไลด์ หก กับ เจ็ด ขึ้น เนี่ยฮะ หลอดทำงานนะครับ หลอดทำงานนะครับ นะครับ ทิ้วไปนะครับ หมุนไป นี่ครับ นะครับ คือการเรียกใช้งานของมันนะครับ เจ้าตัว fixture นี้นะครับผม นะครับ ถ้าเป็นอุปกรณ์ชนิดเดียวกันสามารถ เลือกเป็นกลุ่มได้นะครับ แต่ beam กับ แอล อี ดี เนี่ยเอ่อมันมันมันไม่ใช่ชนิดเดียวกัน มันจะทำงานร่วมกันไม่ได้นะครับ ต้องเซตทีละอย่างนะครับนะครับ อันนี้ก็จบขั้นตอนของการ setup นะครับผม ต่อไปเป็นขั้นตอนของการเซฟเลยนะครับผม ผมผมจะเซฟ แอล อี ดี ละกับเซฟ beam นะครับ ผมจะเซฟ แอล อี ดี โดยวิธีการทำมีการเซฟอยู่ สอง วิธีนะครับ ก็คือ Scene และ Shade นะครับ ทีนี้ผมจะเซฟอย่างง่ายก็คือเซฟแบบ Scene นะครับ ทีนี้ผมก็ไปเรียก แอล อี ดี นะครับมานะครับ ดวงแรกนะครับ เร่งไป ห้า แดง หก นะครับ สีขาวนะครับ สีขาว สีขาว ผมจะเซฟทำไงนะครับ ผมก็กด record หนึ่งครั้งนะครับ นะฮะ หน้าจอมันก็จะถามว่าคุณจะ record scene หรือ shade นะครับ ผม record scene ก็กด A นะครับ ดีนะครับปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับพอพอผมกด scene เสร็จนะครับ หน้าจอมันจะเด้งมาที่ playback ทันทีนะครับ มีอยู่ ห้า playback คุณจะเอาไปลงที่ไหนก็ได้นะครับ ผมจะลงที่ playback ที่ หนึ่ง นะครับ พอ playback ที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะว่างอยู่ทั้งหมด สิบหก หน้านะครับ สิบหก สิบหก playback นะฮะ ผมก็ลงที่ หนึ่ง เลยนะครับ สีขาวนะครับ สีขาวลงที่ หนึ่ง เลย ปุ้ม เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมอยากให้มัน strobe ผมก็เลื่อน strobe ขึ้นไปนิดนึงนะครับ ทำการ record เหมือนเดิมนะครับ record นะครับ record scene นะครับ scene นะครับ พอหนึ่งเนี่ยใช้ไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีไฟค้างที่ให้ไฟกระพริบมันก็จะว่างอยู่นะครับ ผมก็เลือกสองนะครับ เป็น strobe นะครับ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  ก็น่าจะลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ออกกันนะครับ ทีนี้จะมาเล่นเนี่ยนะครับ ทีนี้จะมาเล่นเนี่ยเราต้องเข้า playback ครับ เมื่อกี้เราลงที่ playback ที่หนึ่งใช่ไหมครับ มีอยู่สองนะครับหนึ่งเป็นสีขาวนะครับ เห็นไหมครับ สีขาวนะครับสอง strobe ครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ง่ายไหมครับ ในการ save เนี่ยฮะครับเนี่ยฮะแค่นี้เองครับ ทีนี้ save beam แบบ scene ทำยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ save beam แบบ scene ทำยังไงบ้างนะครับกด Fixture นะครับ เพื่อไปเลือก beam นะครับ beam อยู่ตัวที่สองนะครับ เราก็pan tilt ให้มันนะครับ ก็สไลด์แบบ manual นะครับนะครับชุบนะฮะเปิดหลอด หกเจ็ด ครับ เปิดเข้าไปนะครับ ออกละ เดี๋ยวเลื่อนก่อนนะครับทุบอ่าประมาณนี้นะครับนะครับนะครับจะทำการ save นะครับ ก็ save ได้เลยนะครับ Record นะครับ Record เสร็จนะครับ ก็ไปที่ scene เหมือนเดิมนะครับ Record scene นะครับมันก็จะถามว่าคุณจะ save โหมดอะไรนะครับ มีอยู่ทั้งหมดสี่โหมดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม น่าจะใช่นะครับ อ่า ใช่ครับผมเอ่อเราไม่ต้องสนใจนะครับ ไอตัวโหมดเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีนึงว่าว่าโหมดไหนเป็นเป็นยังไงนะครับผมผมก็เอาที่ศูนย์ก่อนละกันนะครับ ง่ายๆนะครับ โหมดนะครับ พอศูนย์เนี่ยผมก็เอาลงไว้ด้านนี้เลยนะครับ beam นะครับ เพราะว่าง่ายต่อ แอล อี ดี ผมไว้ สิบหก นะครับปุ๊บนะฮะอ่าพอพอลงเสร็จหน้าจอมันก็ดับแล้วก็ back ออกเคลียร์นะครับ เวลาเล่นก็เข้าไปที่ playback ที่หนึ่งนะครับ เราไปเลือกที่ สิบหก นะครับ beam ก็จะติดทันทีนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับนะครับ beam ก็จะติดนะครับครับนะฮะนี่นะครับก็คือการ save แบบ scene นะครับนะฮะบางคนถามว่าอ้าวผมมีผมจะเล่นโปรแกรมสำเร็จรูปได้ไหมครับได้นะครับได้นะครับ เช่น เช่นอ่าเรา back ออกกันนะครับเคลียร์เราไปคำที่ fixture นะครับ fixture เสร็จเราไปเลือก แอล อี ดี นะครับหนึ่งนะครับ เราก็ขึ้นไปแล้วนะครับนะครับ สีแดงสีเขียวนะครับ นะครับ นะครับ พอหลอดติดแล้วนะครับ เราเข้าไปคำว่า Shape นะครับ เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ Shape นะครับ กดเข้าไป Shape นะครับ พอ Shape หน้าจอมันบอกว่า Playback Shape นะครับ เราก็เลือก Playback Shape นะครับ A นะครับผม นะครับ แอล อี ดี นะครับ ไม่มีไม่มี pan tilt ไม่มี dim มี dimmer นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกเป็น อาร์ จี บี นะครับ ผมเลือกตัวนี้นะครับ เปลี่ยนสีนะครับ อาร์ จี บี ผมกด A นะครับ อาร์ จี บี มีอะไรบ้างนะครับ มีอยู่ทั้งหมด โอ้เยอะเลย โอ้ประมาณ สิบ สิบเอ็ด นะครับ ดูนะครับ ผมเลือกโปรแกรมที่หนึ่งนะครับ โปรแกรมที่หนึ่ง Rainbow นะครับ เปลี่ยนสีเลยเห็นไหมฮะ เปลี่ยนสีเสร็จความเร็วเนี่ยอยู่ที่ B นะครับ ความเร็วแก้ไขได้นะครับ ไซส์ก็คือ สองร้อยห้าสิบห้า ความสว่างนะครับ speed อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงอยู่ตรง B นะครับ jog B เราก็หมุนนะครับนะครับ ถ้าอยากได้มันมันเร็วก็เร่งขึ้นไปครับ นะครับ เร่งขึ้นไปมันเปลี่ยนสีเร็วนะครับ ถ้าอยากจะได้ช้าก็ลดลงมาครับ ลดลงมานะครับ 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 นะครับ ทีนี้พอได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้เราก็กด Record หนึ่งครั้งนะครับ Record ก็อ่าต้องออกก่อนนะครับ ต้องออกจากหน้า Playback นะนะครับ ก็มาอยู่ที่หน้าหลักนะครับ แล้วก็กด Record หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดคำว่า Record Scene นะครับ แล้วก็ไฟกระพริบเหมือนเดิมนะครับ ใช้ไปแล้วตัวนี้ก็ใช้ไปแล้ว ตัวที่สามว่างอยู่ก็ลงนี่เลยนะครับนะครับ ไฟก็ดับนะครับ กดเคลียร์ออกนะครับ ลองดูว่ามันจะเล่นไหมนะครับ กด playback ที่หนึ่งนะครับสามดันสไลด์ขึ้นไปนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับผมเล่นทันทีเลยนะครับนี่ฮะนะครับนะครับครับนะครับ part แรกก็จะเป็นการสอนวิธีการ setup นะครับ แล้วก็สอนวิธีการ save แบบ scene นะครับ แล้วก็สอนสอนวิธีการใช้โปรแกรมนะครับ Shape นะครับนะฮะส่วน part ที่สองเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนในส่วนของการทำเฉดนะครับ save แบบเฉดว่าทำยังไงนะครับ ติดตามได้ใน part ที่สองนะครับ ขอบคุณและติดตามนะครับสวัสดีครับ